วันนี้เราสั่งคูปังมาละ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราสั่งอะไร ก็ดูนะเพื่อนๆว่าเราสั่งอะไรสวยงามแค่ไหน ของชิ้นนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากสิ่งที่เรารักมาก ตื่นเต้นที่สุดเลยครับ จะหายไม่เห็นนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ใช้ยากใช้เย็น ด้านก็ได้ ปิ้งไม่ใช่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  เปิดกันนะ ไม่มีแค่นี้ ชุดใหญ่ไม่ใช่เหรอจัมโบ้อย่างนี้เหรอ มีแค่นี้ มาละ ตึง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  dji Osmo Action ห้า Pro ตึงตึง
Wow.
จะแกะยังไง
นี่จ้ะ
ค่อยๆแกะมา ราคา หกแสนสี่หมื่นที่เกาหลีนะ แกะมาแล้ว โอ้ยมันอยู่ที่ตรงนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ครับเขาให้มีแกะตรงนี้ เขาบอกให้แกะตรงนี้นะ สองสองสองที่มือนี่ ตรงนี้ นะครับผมดูคลิปเขาแกะ ถึงจะ ไม่ใช่แต่มันก็ใหม่ครับสำหรับเรามากเลยครับ Action Pro ที่ผมบอก นี่ เปิดมาครับจะเป็นสองเซนครับ เทปดึงมาแล้ว ชึบ อุ้ยยังไม่มีเดี๋ยวเราแกะดูก่อนไม่เป็นไร โอ้นี่เป็นแบตแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่อันนี้ อ๋อนี่มีฝาน็อตจากฝาน็อตนะเนี่ยไม่มีอะไรใช้ฝาน็อตกับ ชึบนี่ครับ อันนี้ก็ แบตเตอรี่นะคะ ที่ชาร์จนะครับ สวย กดตรงปึ๊บสามก้อนนะ มันจะเขียนไว้อันดับนี้นะครับก้อนหนึ่งใช้ได้สี่ชั่วโมงนะ ก้อนหนึ่งใช้ได้สี่ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จแบบ กดตรงนี้ ชาร์จ นี่สแกน
อืม
สแกน
คิวกดเครื่อง
สแกนอะไรพี่
คิวกดเครื่อง
อันนี้ก็เป็นใบคูปอง
คู่ คู่มือ
คู่มืออันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นใบรับประกัน ถ้าสแกนแล้วก็ลงทะเบียนนะคิดว่านะ ติดตัวกล้องนะเพื่อนๆนะ มันก็จะสวยอย่างนี้นะ เดี๋ยว ปึ๊บ นี่เป็นยานะครับกินกินก่อนเปิดนะ เนี่ยแค่เปิดมาแล้วก็กินทันทีนะไม่มันจะหายเราไปกระตา กินแล้ว ตั้งตรงๆหน่อยสิกล้องเอียงอยู่ อย่ายุ่งกำลังรีวิว นี่ครับไม่ใหญ่นะนี่ครับ อันนี้อันนี้จะเป็นเคสนะกันกระแทกเคสกันกระแทก แถม memory ด้วยเปล่าวะเดี๋ยวแกะดูก่อน
ไม่มี
นี่ครับนี่คือตัวกล้องเป็นตัวกล้อง เอาดูดูให้ฉีก ฉีกเลยไม่ใจร้อน ฉีก โอ้เรามี GoPro GoPro เก้าเราจะส่งไปให้ลูกชายวันที่ยี่สิบสี่นะเราก็เลยต้องเอาตัวใหม่โอ้ยเล็ก เล็กแต่ใจใหญ่ สวย ไม่ได้นะ วิธีใส่เรากด กด จำไม่ได้อยู่ตรงไหน เฮ้ยเปิด สไลด์ยังไงวะ อ๋อนี่ สไลด์ขึ้นสไลด์ขึ้นกดสไลด์ขึ้นแบบนี้ ช่องนี้ก็ เอส ดี card อยู่ตรงนี้ครับแต่เป็น เอส ดี card เล็ก ไม่ใส่ทาง แล้วปิดตัวนี้ก็สไลด์ลงปุ๊บโอเค นี่ต้องดึงตัวนี้ออกนะ ของแท้ ไม่แหกปิดไปก่อน มันจะเข้า ตื่นเต้นเปี้ยเลย ตีไปพอตีตีตี นี่เราจะมาดูเคสกันก่อนนะ เคสข้างใน เรามีมีดแต่เราไม่เราไม่สนเราต้องการออกกำลังกาย มีเคสนะ อันนี้แถมแถมไม่ด้วยโอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่มี memory นะแต่อันนี้เป็น ที่ติดที่ติดอะไร หรือที่ติดหมวกกันน็อก นี่เคสนะเคสกันกระแทกง้างง้างออกนี้นะ ใส่ไง ดูวิธี ง้างออก ใส่นี่นะ นี่ดันเข้าไปแล้วก็ปึ๊บนี่ครับล็อกเรียบร้อย นี่ เสร็จแล้วครับมีแค่นี้เรียบร้อย นี่ มีอะไรอีกไม้จับ ไม้จับของเขาก็ จะเป็นแบบเหล็กดูดนะ เหล็กดูดที่แข็งแรง สุดเลยนะ อันนี้อันนี้มันลอกออกเปล่า นี่ไม่ลอกนะ ยาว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 ประมาณ สองเมตรนะ มันมีจุดให้มีที่ตั้งนะแต่ยังไม่มีเราต้องแกะ แล้วก็แกะตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหล็กดูดนะ เราต้องบีบบีบข้างๆกันว่านะนี่ นี่แน่นเปียก ไม่มีว่าอาจจะออกก็ดีนะเพราะผมศึกษามาดีผมจึงเก่งการที่เราจะซื้ออะไรเราต้องดูยูทูบเยอะๆศึกษาไว้ก่อนนะจะไม่ต้องมาเสียใจเวลาซื้อของถูกสเปคถูกใจ ถ้าใส่ใส่ไม่ถูกมันจะไม่ลงล็อกนะเพื่อน มันจะไม่ลงมันจะดันหนีมันจะดันหนีถ้าใส่ถูกดีระบบมันจะลงล็อกปุ๊บ เราก็เช็คดูว่ามันลงล็อกป่ะ ลงนะลงนะ ยังยังนี่ลงล็อก นี่มันจะขยับอยู่ขยับอยู่ แล้วเราก็แกะตัวนี้ตัวนี้นี่ เราจะมีให้มาสองตัวนะมีตัวสองตัว เราก็เก็บไปหนึ่งตัว แล้วเราก็จะประกอบ จะสำเร็จแล้ว อยากจะไป แผ่นรองสำหรับการเป็นรวมหาย ยูยูมีอยู่นะ นี่ครับปึ๊บ เรียบร้อยแบบนี้ โอ้ยดีครับ แต่อันนี้อันนี้อันนี้เอาไว้ใส่หมวกหมวกกันน็อก เออนี่อันนี้นี่นี่นี่ถ้าตรงนี้มันหลวมนะเขาให้เอาตรงนี้ลองตัดเข้ามาลง ลองดูนะก็อย่าลืม แล้ว เมื่อเรารีวิวเสร็จแล้วแต่ตัวนี้มี memory ในตัวนะ เราก็เลย ไปลองเอามาใส่ก่อน แบตเตอรี่ ใช้ได้สี่ชั่วโมง ถึงเราก็ถอดออก ถ้าเราจะใส่แบตเราต้องถอดมันก่อน มันต้องถอดด้วยนะ บีบนะนี่บีบบีบแล้วก็เอา นี่ครับแบบนี้มันต้องอยู่ข้างล่างนะเราก็ใส่ลงไปอันนี้เราไม่ต้องใช้เมมอีกก็ได้นะเพราะมันมีเมมในตัวนี้ แล้วก็จะทดลองเปิดดู เปิด โอ้โหเยี่ยมจิบหายเลย ใครหายทำอะไรบ้าง
ปิดได้ยัง
ปิดยังอ้าวมันไม่ปิด
ยัง